โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมา เอ่อแจกบัตรทูแล้วก็สุ่มนะครับอ่าแจกนี่ก็คือ เอ่อเพราะว่า subscribe ของผมครบแปดสิบห้าคนแล้วนะครับผม <coughs> มาฉลองนะครับ ใครเข้ามาวะอ๋อไม่มีใครก็ สุ่มก็แบบเดิมนะครับใครที่ดูคลิปก่อนก็นี่นะครับมาสุ่มบัตรทูกันอีอีนะครับผมก็คือสุ่มให้เลือกหนึ่งถึงเอ่ออันนั้นของหนึ่งถึงห้าสิบแต่อันนี้หนึ่งถึงสามสิบนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจเอ่ออะไรวะเกียจพิมพ์นะครับผมโอเคเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาแจกแล้วก็สุ่มกันเลยนะครับผม โอเค อ่ะ
เออแต่ก็ไม่มีคนแจก
อืมไม่ใครชัดบ้างปิดไป อ่าเดี๋ยวผมจะสุ่มแล้วนะ สามอันนี้อันนี้เป็นแจกนะครับเป็นแจกชื่อชื่อตัวนะครับชื่อตัวเออไม่ใช่ตัวดิชื่อคนนะครับ สาม ไอสัตว์แม่งกูบอกให้เงียบแม่งเงียบกิ๊บ
ครับไม่เงียบไม่เงียบ
เอ้ยเงียบเงียบเงียบสามสองหนึ่ง <coughs> โบท โอกาสที่
หูจะแตกเลยอีสัส
นายคนละห้าสิบนาย
อันนี้ test ดูเฉยๆอันนี้ test เฉยๆ
เอามา
test เฉย
ดูนะดูให้ชัด
ไม่เอา
ดูให้ชัด
อันนี้ test อันนี้ test นายคนละห้าสิบนาย
โอเคเดี๋ยวเรา
นายคนละห้าสิบ
โอเคเดี๋ยวเราจะแจก โอเคเมื่อกี้เราทำการ test เอ่อโปรแกรมไปแล้วครั้งหนึ่งแต่นี่ไม่ test ละจริงจริงจริง อันไหนบัตรทัวร์แป๊บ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 นาย
ๆเฮ้ยมีชื่อเราอยู่ด้วยป่ะน่ะในนั้นน่ะ
โอ้ยอันนั้นมันซุ่มเดี๋ยวแจก
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเว้ยมันเห็น
เสร็จเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยมันเห็น
เฮ้ยไม่เห็น
โอเคไม่เป็นไรในโปรแกรม
นิ่งหน่อย
ใน YouTube กูเซ็นเซอร์ได้ แต่ในนี้มันเห็นยังไม่เห็นแล้วนะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ได้เฉย
เฮ้ยเมื่อกี้มันทดลองไม่ใช่เหรอ
กู กู
ตลกอะไรอย่า
เฮ้ยนายคนละห้านายคนละห้าสิบไงนายคุยกันไว้
คนละห้าสิบมันมีห้าสิบมันจะแบ่งกันยังไงคนละห้าสิบ
แบ่งคน
เฮ้ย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 มันมันจะเห็นปะวะ
เกือบเกือบเกือบ
มันจะเห็นปะวะ
มึงปิดไปเลย
โอเค อันดับที่สองให้ทุกคนขึ้นคริวอ่ะ
เออ
โบทกับ
ขึ้น
ไอ้นี่ไม่อ่ะ
เอาเว้ยเผื่อลงเผื่อลง
เอ้ยอย่าเล่นเอออย่าอย่าเล่นปิดคิวดิ อ่า ใครยังไม่ขึ้นวะ
พี่เจขึ้นคนแรกเลย
เกมนี้มีอำนาจ
โบทโบทขึ้นยังโบทขึ้นแล้ว
เอ้ยพี่เกมอย่าขี้โกงดิ
อ่ะ
กดที่โกยังไหมมึง
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ฮะ
อ้าวมันเฮีย
ที่โกยังไหมมึงลงล่างสุดไปเลย
อย่าเล่นปิดไม้ปิดไม้ปิดไม้ด่วนปิดไม้
มึงมานี่นาย
อ้าว โอเค เงียบนะ อ้าว อย่าเล่นดิ อย่าเล่น อย่าเล่น อย่าเล่น
เออบอลมึงอย่าเล่นดิ
เดี๋ยวกูลดหัวเทาแม่งหมดเลยสัส ขึ้นหมดแล้วนะนะ เดี๋ยวห้ามห้ามห้ามเอ่อหัวหัวหัวชมพูกับหัวแดง ห้ามเปลี่ยนคิวนะ ใครเปลี่ยนกูกูเตะเออกูกูแบนถาวรแน่สัตว์
ได้ได้
The Killer ครับอ่ะเดี๋ยวก่อน เอ่อต้อง
มันมีเลขอะไรบ้าง
ฮะ สวัสดีพิมพ์ อ้าว พิมพ์ พิมพ์
นี่เลยเขาอยู่ในช่วงแจกบัตรทูกันพิมพ์
เขาแจกพี่ อ่ะ พิมพ์ เข้ามา อันนี้เป็น
เข้ามาเลย
แบนแม่งแบนแม่งกูแบนแม่ง
อันอันดับที่สองนะเอออันนี้เป็นอันดับที่สองละ
กูแบนแม่ง
ใครแบนเพื่อนกูเตะทิ้ง
อ่าฮะ นี่เริ่มแจกแล้วนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ขึ้นคิวนะครับ ใครปิดคิววะ สัตว์เดี๋ยว
กูเนี่ย ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก
ขึ้นคิวครับ เมื่อใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ขึ้นคิวครับ ขึ้นคิวครับ อ่าฮะ
ขึ้นเอ้ยโอเค ใครไม่ขึ้นวะกิตติพัฒน์จับขึ้นเองก็ได้สัตว์เออ
เอ่อบอลถามว่าสดปะครับ โอ้ย ถ้าสดไอ้บัตรทูเมื่อกี้ก็คงได้ใน YouTube ไปแล้วครับผม <laughs> อ่ะ
ไอ้ถูนี่ก็ได้แหละ
ขึ้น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 คิวนะ <coughs> เฮ้ยหัวชมพูใครที่ยังไม่ขึ้นคิวเอาขึ้นครับ
อ้าวไอ้
<coughs> เอานะฮะ นี่นะ ให้ The Killer เลือก เดี๋ยวนาย กดกด เอ่อ เอ่อ อย่าเปิดโหมดตรวจ เอ่อ เสียงอัตโนมัติดิ เอ่อ The Killer ครับ บอกเลขหนึ่งถึงสามสิบจะเอาเลขอันไหนครับ สวัสดีซูเปอร์แฟนทอมด้วยนะฮะ
เลข
ใครที่เพิ่งเข้ามาใน Talk Talk ก็
เลขสิบครับ
ขอขึ้น Talk Talk ด้วยครับ อย่าปิดคิวดิ ใครที่เพิ่งเข้าก็ขึ้น
เลขสิบครับ
เลขสิบนะฮะ <coughs>
เลขสิบผ่านไปแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจ็ดครัชผมลึงเอ่อ ลงคิวไป เอ่อ ไปล่างสุดก่อนนะครับ อ่าฮะ
ไปแล้วครับ
พี่ พี่เกมคะ จะเอา จะเอาเลขอะไรดีคะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
อีสิบเจ็ดจะมาค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ยี่สิบเจ็ดมันเป็นเลขคีพี่เลย
เสียไปคนที่
โอ้ย ยี่สิบเจ็ดเลขหกครับ ลงครับ
เฮ้ยต่อไปเลขห้าแน่เลยต่อไปเลขห้าแน่เลย
เออตกไปเลยค่ะแหละหน่อยเลยค่ะ
ดีแม่งเป็น
อ๋อ เล่นสุ่มทูครับ
นายเอาอะไรนาย
นาย นายได้เท่าไหร่นาย
เลขห้านาย
บริการพิเศษ
โอ้ย ถ้านายได้รอบนี้นาย มึงโอ้โห
นายห้าเจ้าพี่ห้า
เย็ดเคโคตรเทพอ่ะ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
เจ้าพี่นายห้าเว้ยไปดูดิมึงลงได้
หานะ จังได้แล้วก่อน
เอ้ยเออสี่ไอ้เหี้ย
สี่ครับ
อี <laughs> มันตามเลข
ลงก่อน ลงก่อนครับนาย
มันยังไม่ถึง
ไม่เขาเขาบอกว่าเขาไม่มีหูฟังก็เลยต้องพิมพ์ครับ
ตกลงเขาจะเอาเลขอะไรวะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เลขเท่าไหร่ไม่ใช่เลยเท่าไหร่ เอาเลเท่าไหร่ไหมเลเท่าไหร่
เดี๋ยวจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเตะเนี่ย
เลข
เลขห้าใช่ไหมฮะ
อร่อยเลย
โอเคเลขห้าเลขห้าฮะ
เชื่อดิเลขสอง
ผมว่า
สิบแปดครับลงไปก่อนนะครับ
แปดว่ะ ที่ยังเป็นคนอนาถใจ
บทตาลิบันครับ
ชาตินี้ไม่ก็ไม่ได้เลยจะบอกให้รู้ไว้เลย
บทครับบทเลขเท่าไหร่ฮะ บทเลขสิบนะฮะ
เอาแล้วเลขสิบฮะไม่ได้แล้วจริง
โอ้ยสิบสี่ครับลงไปก่อนนะครับกูว่าตอนนี้แม่ง
สี่
มันยาวแน่ฮะ
สี่สองรอบนะ
โอเคพรีมใครวะพรีมพรีมได้เท่าไหร่
สี่สองรอบนะ
เรื่องกูด้วยแหละ
ฮะ โอ้ย
เย้สิบสาม
เชื่อดิชาตินี้ก็ไม่ได้หรอกไอ้สัส
เสียงเสีย เสียงเหรอชิบหาย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวบอกสิบสามแม่งได้ห้าเฮียเดี๋ยวดู
ยี่สิบ
สี่ว่ะ
<laughs>
มันดีมากเลย
จังเลยครับจังเลยจังเลย
เฮ้ย นายมีโปรแกรมแฮกการสุ่มปะ
ไอ้ตุ่มโคตรอะไรอะเฮีย
เฮ้ยพิมพ์ไปไปไปขอเพื่อนนายเออไปขอเพื่อนไปขอเพื่อนพิมพ์ดิเพื่อนพิมพ์ได้เลยเมื่อกี้ห้าสิบ เออจังเลยจังเลยเลขเท่าไหร่ฮะ
ไม่ให้เว้ยกูได้กูจะเอาไปเติมไอ้สัส ได้ห้าสิบแล้วไปหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน จังจังเลยเลขเท่าไหร่ฮะยี่สิบสี่นะฮะ ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่พันหายไปกับตา
บัตรต่อไปเลขหนึ่งครับเย็ดเคลงไปครับรออะไรล่ะครับ
ยี่สิบสี่พันอ่ะยี่สิบสี่พันได้
ผ่านน่ะยี่สิบสี่วันน่ะ
อ่าสวัสดีดีเจฮาร็อกครับดีเจฮาร็อกเลือกเลขเท่าไหร่ฮะ สิบโอ้โห สิบนะฮะ
ขอให้ไม่ได้
เยดโดยี่สิบสาม <laughs> พี่พี่เลขเท่าไหร่พี่
ต่อไปยี่ ต่อไปยี่สิบเอ็ดต่อไปยี่สิบเอ็ดเชื่อดิเชื่อดิ
ฮะ
ตามผมนะเอา
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดก็ได้ยี่สิบเอ็ด
โอ้โหนี่เชื่อนายนะเนี่ย
จะข้ามเลข
ยิดยิดแค่อีสามสี่
เจ็ดก่อน
ไอ้ยี่สิบเอ็ด
เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดผ่านตาผ่านตา เฮ้ยใครที่เล่นแล้วนะเออขึ้นมาใหม่ได้นะ
อะไรวะ
เฮ้ยพี่เกมใช้ผมอ่ะพี่เกม
The The Killer The Killer เรียกเท่าไหร่ฮะ
แม่งหาอะไรพี่อยู่ต่อจากไอ้บอลตั้งนานแล้ว
เอาเลขสิบสองครับ
มั่วไอ้นายมั่ว
สิบสองนะฮะ
มันผ่านนะ
สิบสองผ่านนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก
โอ้โห
สิบสองผ่านนะ
เลขห้านะฮะ พี่เกมครับเลขเท่าไหร่ฮะ
แหม สองเลย
พี่เกมเลขเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบห้า
สิบห้านะ
เกมไม่ได้หรอก
จะสานต่อยี่สิบห้าเองเดี๋ยวผมจะสานต่อยี่สิบห้า
ไอ้ยี่สิบห้าบาทอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเย็ดแค่
เท่าไหร่วะ
โอ้ย
เฮ้ย
สิบห้าสิบห้า
เก่งอ่ะมันเก่งอ่ะ
เอ่อ
เฮ้ยไม่นับ
เลขหนึ่งถึงสามสิบฮะ
ไม่นำเฮียไม่เกี่ยว
ไม่นับไอ้สัตว์ไม่
ไม่เกี่ยว
ไม่นับไม่นับ
ไม่
ลองลองเมื่อกี้ลอง
<laughs>
ไม่นับเว้ย
เฉยๆ ไม่
เฮ้ย
ไม่ละ
ใครใครที่อยากเล่นใครที่ใครที่อยากเล่นต่อก็เอ่อกดยกมือกดยกมือยกมือยกมือ อ่ะ
นี่ยกมือยกมือ
เกมพอแล้วไม่ต้องเล่นต่อ
งั้น งั้น สิบเอ่องั้นเอ่อก็คนในนี้ไม่นับผมนะใครที่ยังไม่ไปกด subscribe ช่องผมไปกดด้วย เอ่อถึงหนึ่งร้อยเออหนึ่งร้อยเมื่อไหร่สมมุติว่าพรุ่งนี้ครบหนึ่งร้อยก็แจกพรุ่งนี้เลยฮะ
ไอ้เหี้ยมันเคยเห็นความ subscribe เปล่า
โอ้ยไปปั๊มเหอะ
มีอ่ะไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่แต่เฮ้ยแต่ไม่นับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่แต่ไม่นับคืนนี้นะเพราะว่าตังกูหมด
นี่
ไม่เกี่ยวไอ้อาร์ม
<laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เต็มเมื่อไหร่มึงต้องจ่าย
กดติดตามนะครับโอเคครับ
ไม่ได้มึงไม่
เอ้ยสถาพรกดอ่ะ
สิ่งที่ละอา
ผมจะรอดูนะครับ หนึ่งร้อยอีก
เกมบอกแล้ว
อีกเอ่อ
ได้หมดทำไมไม่เกม
อีกสิบห้าอีกสิบห้า subscribe เท่านั้นครับ
จะ
อ่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นนี่แบบ โอเคก็สำหรับการแจกทูหรือว่าสุ่มทูก็จบเพียงแค่นี้นะครับใครที่อยากเล่นกิจกรรมนี้ก็เข้ามาได้ ใน Talk Talk T O Y ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะไว้ด้านล่าง description นะครับกิจกรรมนี้มาตลอด ทุกเดือนหรือว่าทุกสัปดาห์นะครับ ก็ใน YouTube ผมก็ฝากไปกด Subscribe ด้วยนะครับผม นะฮะ รอดูนะครับครบหนึ่งร้อยเมื่อไหร่ ก็ ในกลุ่มนะครับก็เข้ามาในกลุ่มด้วยนะครับในกลุ่มผมก็ แบบผมประกาศในกลุ่มก่อนแล้วก็ใน Fanpeage แล้วก็ มาบอกในท้ายคลิปว่ายังไงนะครับนี่นะครับเนี่ยเนี่ยกลุ่มนี้เข้ามาได้นะครับชื่อเอ่อเอ่อเนี่ยนะครับหมายเลขกลุ่ม สองศูนย์สามแปดหนึ่งสี่ห้าแปดนะครับผมเดี๋ยวผมจะไว้ด้านล่าง description เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกัน คลิปหน้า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 โอเค